สวัสดีครับผม วันนี้มาอีกหนึ่งคลิป หนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับ กับงานแก้ไขปัญหาระบบเครื่องยนต์นะฮะ คันนี้ Honda City City นะครับมีปัญหา เครื่องยนต์สั่นนะครับ ตัด รอบนะ วิ่งได้แค่ สองพัน รอบ แล้วก็ความเร็วได้แค่ สี่สิบ เอาทีมงานดับเครื่องไปแล้ว เอาเปิดฝากระโปรงดูก่อน
ไม่ดับไม่ดับเลย
ยังไม่ดับใช่ไหม นะสังเกตครับ ไฟรูปเครื่องยนต์กระพริบนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์สั่นนะครับ คันนี้เรานำเครื่องสแกนเข้าตรวจสอบเบื้องต้น เกี่ยวกับ ระบบไฟนะ แล้วก็อากาศ คันนี้เห็นไหมเครื่องยนต์เขย่าอย่างนี้เลย คันนี้นะหนึ่ง ตรวจเช็ค คอยล์จุดระเบิด หัวเทียน หัวฉีดนะครับ ขาดไม่ได้คือการวัดกำลังอัดนะคันนี้จะวัดกำลังอัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติหรือไม่นะฮะเครื่องยนต์สั่นมากนะครับ สังเกตได้นะครับ เห็นภาพไหม
นี่เขาก็คือขยับ
เห็นภาพไหม อ่ะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวแก้ไขเสร็จมาดูภาพ หลังจากการแก้ไข จะนิ่งกริบหรือไม่นะครับผม เอา คอยวัดกำลังอัดก่อน ถอดคอยกับหัวเทียนวัดกำลังอัดก่อน แล้วก็เพิ่มเติม แบตเตอรี่เสื่อมด้วยนะครับ คันนี้ เป็นแบตเตอรี่ ลืมบอกไป คันนี้ใช้สองระบบนะครับ ใช้แก๊ส และน้ำมันนะฮะ นี่นะ ชุดแก๊ส สันนิษฐานเบื้องต้น จากประสบการณ์คันนี้ ถ้ากำลังอัดไม่รั่ว ก็ หัวฉีดรั่วนะครับ เบื้องต้นเบื้องต้นนะสันนิษฐานเอานะครับ เอาแบบว่าเราไม่มีเครื่องมือเทสเช็ค <laughs> ใช้ความรู้สึก จะจริงไหมนะฮะ ผมว่า หลักๆเลยผมว่าหัวหัวหัวฉีดน่าจะรั่วนะ เพราะว่ารถใช้สองระบบ หัวฉีดมันจะร้อน พอร้อนปุ๊บมันเปอร์เซ็นต์รั่วสูงนะครับ อันนี้แค่สันนิษฐานนะฮะ รอตามฮะ มันจะจบที่ตรงไหนคันนี้ปัญหา จะเป็นที่อะไรนะ ผมไม่อยากทำงานหนักนะครับ ผมอยากเจอไวๆซ่อมให้เสร็จนะประมาณนั้นนะครับ เพราะว่างานทุกวันนี้เยอะมาก แล้วก็ต้อง เน้นไวด้วยนะครับ เน้นไวเน้นคุณภาพนะฮะ
เก็บไว้ดิ
เพิ่งไปจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบมาวันที่ยี่สิบหกเดือนหนึ่งหกหกนะ นี่ครับ คอยเปลี่ยนมาทั้งหมดสี่ตัว
เอาลงกระมัง
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ไปตามสเต็ปนะครับ จะเจออะไร ที่พังเสียหายนะครับ หัวเทียนใหม่ๆนะครับ เอามาดูสูบหนึ่ง
ครับ พอพอพอ
อ๋อ โอ้โหดีมากเลย สองร้อย ดีมากเลยครับ สูบสองสูบสอง
โอ้ พอพอ
อ๋อ สองร้อย สูบที่สาม
โอ้
อ๋อ สองร้อยกว่า สูบที่สาม สูบที่สี่ นี่วัดกำลังอัดนะครับ
โอ้
อ๋อ สองร้อย ผ่านนะครับไม่เป็นปัญหา
พอพอกิ
กำลังอัดผ่านแล้วสบายใจแล้วโล่งแล้วไม่ต้องถอดเครื่องอีกแล้วนะครับ มาดู
แบตเตอรี่ไหม
หัวฉีด ถอดมา test นะครับคอยจุดระเบิดก็ต้อง test นะครับ อ่า ต่อเนื่องนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ มาดูคอยจุดระเบิด อ่า เห็นไหมครับ เห็นความต่างไหม สูบที่สอง สูบที่สาม เนียนไหมเนียนไหม ปุ๊บ อ่ะ ดังนั้นมองด้วยตาเปล่าเราจะเห็นว่าสูบที่สอง ตรงนี้นะครับ เป็นปัญหา นี่ ให้เห็นภาพ นะ ส่วนหัวฉีดต้องนำไปเทสนะครับอันนี้เราเห็นแล้ว รอยรั่วรอย spark ออกลงกาวนะทำให้ ไฟเครื่องยนต์สั่นเครื่องยนต์ตัดรอบรถวิ่งไม่ออกนะครับผม สำหรับหัวฉีดนะครับ เราไป test ตวงแล้วนะครับใช้ได้ คอยล์จุดระเบิดเปลี่ยนไปหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่เป็นปัญหาเปลี่ยนไปนะ ก็ให้ทีมงานเราประกอบ รอลุ้นรอลุ้น จะหายสั่นไหมนะครับ เอามาดูนะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคอยจุดระเบิดหนึ่งตัว ครับเทสหัวฉีด เช็คหัวเทียน สตาร์ทดูก่อนนะ สตาร์ทดูก่อน แบตเตอรี่ต้องเปลี่ยนนะมันจะมีอืดๆนิดนึงนะเมื่อกี้นะ สตาร์ทใหม่ครับ แบตเตอรี่อายุงานสองปีกว่าแล้วนะครับ โอ้ยเครื่องยนต์เดินนิ่งกิ๊บเลยครับ มา จบนะจบนะ จบแล้วครับ ไปดูไฟนะปัด ไฟรูปเครื่องยนต์โชว์ดับไปแล้วนะแต่ว่าก่อนส่งเราก็ต้องเคลียร์โค้ดให้ กับ เอฟ ซี ของเราก่อนนะคันนี้ปัญหาเกิดจากนะครับ คอยจุดระเบิดเสียนะฮะเลยทำให้เครื่องยนต์สั่นและไฟ รูปเครื่องยนต์กระพริบนะครับ คันนี้ เขาไปเปลี่ยนชุดใหญ่ไปแล้วชุดใหญ่ไฟกระพริบมาแล้วนะ แต่คอยจุดระเบิด อ่า เป็นเทียบนะฮะไม่ใช่แท้นะครับ ปัญหาจะเกิดตามมาอีกนะฮะอันนี้เราแก้ไขให้ก่อนนะ ปัญหาจะเกิดตามมาอีกคือคอยจุดระเบิดจะมีปัญหาอีกนะเพราะว่าไม่ไม่แท้นะฮะอันนี้ชัดเจนนะครับ บอกก่อนนะครับ จบงานนะสำหรับคลิปนี้ เคสนี้เบาๆไปงานง่ายๆแบบนี้ชอบมากนะครับ พักหลังมีแต่งานโหดๆหนักๆมานะชัก ร่างกายเริ่มท้อแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรนะ เอฟ ซี โทรมาปรึกษานะให้คำแนะนำไปแล้วก็ งานที่อะไรที่เป็นปัญหาแก้ไขไม่ได้ก็ ยินดีให้บริการนะฮะ ครับสำหรับวันนี้ เคสนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะครับสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ